สวัสดีครับอยู่กับเพชรพญาแลฟาร์มเห็ดชัยภูมิครับ วันนี้พามาอยู่กับ อี พี ที่สอง กับการทำเห็ดฟางกองเตี้ยครับ หลังจากที่เราทำการบ่มบล็อกมาเป็นเวลาทั้งหมด สี่ วันนะครับ วันนี้จะพามาโรยเชื้อเห็ดฟางกัน เชื้อเห็ดฟางจะใช้ก็คือจะเป็นเชื้อเพชรพญาแลเหมือนเดิมครับ ชุดนี้เป็นเชื้อมีอายุเนี่ยก็มีเส้นใยกำลังสวยอยู่ออกสีน้ำตาลนิดๆนะครับ จะใช้ในการหว่านทั้งหมด สามแปลงนะครับ อีกสามแปลงก็จะใช้เป็นเชื้อของ ทางเชื้อนกนะครับ เพื่อ อ ทดสอบดูนะครับ ทดลองดูว่าสองเชื้อจะมีความแตกต่างกันแบบไหนนะ ก็เพื่อให้หลายๆท่านได้เห็นนะครับว่า ผลผลิตที่ออกมานะครับ ลักษณะดอกที่ต่างแม่พันธุ์กันครับมีลักษณะแบบไหนนะครับ นั่นคือจุดประสงค์ของเรานะว่า ทำไมเวลา ใช้เชื้อนะครับ เราจะใช้หลายตัวในการทดสอบนะ เพื่อหาอะไร เพื่อหาความดีความด้อยนะครับ ในสายพันธุ์ของเรา แล้วก็แก้ไขมันดีขึ้นนะ โอเคครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะมายีเชื้อนะครับ หกแปลงนะครับ <coughs> จะใช้เชื้ออยู่สามโหลครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทำการ เปิดระบายแปลงกันนะครับ ในโซนนี้ผมก็จะทำการ ยีเชื้อแล้วก็เตรียมเชื้อไว้เลยแล้วกัน ตรงนี้ผมจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ นะ จะไม่ได้ถ่ายให้ดู ก็ไปเจอกันที่หน้าแปลงเลยแล้วกันครับ ว่าจะมีวิธีการหลังจากบ่มบล็อกมาสี่วันแล้วเราจะทำอะไรต่อ ทำแบบไหนเนาะ ไปกันเลยครับ หลังจากยีเชื้อเสร็จนะครับ เราก็จะลงมาที่ แปลงเพาะเห็ดของเรา เดี๋ยวมาทำการเปิด ระบายอากาศแปลงของเราที่ทำการบ่มบล็อกไว้ทั้งหมด สี่วันครับ เราจะ ทำการ เปิดผ้ายางนะครับ ข้างใดข้างหนึ่งหรือสองข้างก็ได้นะ ถ้าใครสะดวกก็เปิดสองข้าง แต่ทีเนี้ยเดี๋ยวผมจะเปิด เพียงข้างเดียวนะครับ เพื่อทำการระบายอากาศแล้วก็รดน้ำก่อนหว่านเชื้อครับ ไม่ต้องถมเข้าไปลึกนะ ผมลืมบอกตอน ตอนเนี้ย ตอนที่กบชายผ้ายางอะครับ ว่าถ้าไม่ได้กบลึกนะ ทีเนี้ย มันก็จะสะบัดรื้อได้แบบนี้ครับ มันก็จะรื้อง่าย แล้วก็จะรื้อออกไปเลย เดี๋ยวผมจะเดินรื้อนะครับ ถ้าถมลึกอ่ะมันจะมันจะสะบัดยาก เดี๋ยวผ้ายางขาดด้วยนะครับ แล้วก็ดินอาจจะเข้าไปในแปลงของเรานะ ที่เป็นในโซนที่เห็ดมันจะเกิด แล้วก็เปิดออกประมาณนี้ครับ ดึงออกมาเลย เนี่ยครับ ก็หาก้อนหินก้อนดินอะไรทับไว้ก่อน เพราะว่าลมนะครับ อ่ะ แล้วก็ดึงให้สุดบริเวณสักหน่อยนึง ทำการเปิดทั้งหกแปลงเลยครับ ตอนรดน้ำช่วงแรกให้รดเปียกๆเลยนะครับ ในระหว่างที่เขาบ่มเนี่ย เขาต้องการใช้น้ำค่อนข้างเยอะ เพราะเป็นพื้นดินด้วย ความชื้นเกินอะไรเนี่ย เดี๋ยวเขาระเหยหายไปเอง เนี่ยนะครับ อ่ะ จะพามาดู หลายท่านก็สงสัยอยู่ว่า บ่มบล็อกนานมันจะไม่เป็นราหรือไง อ่ะ นะครับ มันจะมีราขาวราอะไรขึ้นไหมนะครับ เนี่ย ถ้าเรารดน้ำพอความชื้นมีนะครับ ตรงนี้อาจจะแห้งบ้างไม่เป็นไร ความชื้นพื้นดินปกติเนี่ย ไม่มีรานะครับ ราไม่ขึ้น ความชื้นคงที่ดีนะ นี่เลยนะครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้สำหรับการบ่มบล็อกกองเตี้ยของเรา ทีนี้เดี๋ยวเราก็มาทำการรดน้ำหว่านเชื้อในขั้นตอนต่อไปครับ นี่นะครับผมก็ทำการเปิดพยางหมดแล้วครับ ต่อไปก็จะใช้สายยางกับบัวรดน้ำในการรดบล็อกนะครับ อ่ารดบล็อกก็คือทำให้บล็อกเปียกเลย เพราะว่าหลังจากบ่มไปเนี่ยบล็อกหน้าเขาเนี่ยจะมีความแห้งนะครับ แต่ด้านในเนี่ยเขามีความชื้นอยู่นะ ข้างในเขาเปียกนะครับ ปกติเลย ทีเนี้ยที่เราทำการบ่มบล็อกเนี่ยเพื่อเพื่อเอาอาหารในกากมันให้มันออกมานะครับ ทีนี้ในกระบวนการรดน้ำตรงนี้นะครับ เราก็จะทำการจี้ฝักบัวเนี่ยนะครับ เนี่ยลักษณะก็คือไล่บนบล็อกแบบนี้ เพื่อให้น้ำที่เป็นสารอาหารเนี่ยมันไหลออกมาบริเวณรอบนอกนะครับ บริเวณรอบนอกเพื่อที่เห็ดจะนำมาใช้ในการสร้างดอกได้ แล้วก็เป็นดอกที่มีคุณภาพดีนะครับ อ่ะ นี่ก็คือทฤษฎีนะ หลังจากทฤษฎีแล้วต่อไปเรามาดูปฏิบัติและผลลัพธ์กันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะ หลังจากรดน้ำตรงนี้เสร็จก็จะทิ้งไว้สักพักนึงนะครับ เราก็จะทำการโรยเชื้อ โรยเชื้อนะครับ แล้วก็ทำการคลุมผ้ายาง พอคลุมผ้ายางเสร็จนะครับ เราก็จะใช้ฟางเนี่ยนะครับ คลุมทับผ้ายางอีกครั้งหนึ่งแล้วก็รดน้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ให้ฟางมันปลิว แล้วก็ เป็นการไม่ให้เส้นใยแล้วก็เชื้อเห็ดโดนแสงแดดโดยตรงนะครับ จะเกิดความเสียหายได้นะ โอเคนะครับสำหรับ ในส่วนนี้นะ ต่อไปเดี๋ยวพาไปรดน้ำกันครับผม ตอนนี้น้ำมาแล้วนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ ผมไล่ตะกอนใน สายยางแป๊บนึงนะ อ่ะนะครับ เดี๋ยวใส่ฝักบัวเสร็จนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการ รดน้ำบล็อกเห็ดการก่อนการหว่านเชื้อนะครับ อ่ะ นี่จี้ลงไปแบบนี้เลยครับ นะ จี้นานหรือเปล่านะ ก็ลดแค่ประมาณนี้นะ เนี่ยครับ อย่าให้บล็อกเขาแห้งนะครับ เดี๋ยวลาขาวเข้ามา แต่รอบแรกเราทำการลดไปดีแล้วก็ ช่วยไว้ได้เยอะแล้วครับ นี่ก็คือ วิธีการของทางฟาร์มที่ใช้ในการเพาะเห็ดกองเตี้ยนะ มันสำหรับทำบล็อกนะครับสำหรับทำบล็อกวิธีนี้ขอย้ำนะว่าทำบล็อก ถ้า หดบล็อกหดบล็อก นี่ครับพ่อถามว่าให้ลดไปหมดเลยแกไม่รู้ว่าเราต้องจี้บล็อกแบบนี้ <laughs> อ่ะฮะ นี่ลดข้ามแปลงไปก็ได้นะครับ ลดให้มันเปียกนะ นี่ก็ทำการรดน้ำเสร็จเรียบร้อยครับ หลังจากรดน้ำเสร็จมาดูบล็อกนะครับทีนี้ ความชื้นเข้ามาครับ รดน้ำไปมีความชื้นขึ้นมานะ ก็หลังจากนี้เราก็ จะโรยเชื้อแล้วก็จะทำการรดน้ำอีกรอบหนึ่งครับในโซนไหนที่เขาไม่ค่อยเปียกเดี๋ยวเราก็ ย้ำให้เปียกไปอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็จะอยู่ไกลหน่อยนะครับ บล็อกตรงนี้จะไกลหน่อย มันอาจจะไม่เปียกเท่าไหร่ หลังจาก เช็คนะครับ เช็คแล้ว บล็อกมันเปียกไม่เสมอกันทุกฝั่งก็เลย ทำใหม่ก็เลยเดินรอบแล้วก็ฉีด ฉีดอัดตรงนี้นะครับ ให้มันมีความชื้นเสมอกัน หลักการนะครับในการเจริญเส้นใยของเห็ดฟาง ครับ จะหว่านบริเวณรอบบล็อก แล้วก็บนบล็อกนะครับ หว่านทั่วนั่นแหละนะครับ บริเวณรอบนอก เส้นใยเขาจะเดินไปหาอาหารอยู่ในบล็อกครับ ทีนี้บล็อกที่เกิดจากการบ่มเนี่ยนะครับบล็อกที่เกิดจากการบ่ม มันจะมีอาหารอยู่ด้านในนะครับ มันจะมีอาหารอยู่ด้านใน เพื่อ ที่จะนำอาหารออกมาใช้ เราต้องทำการ รดน้ำเพื่อให้น้ำสารอาหารของเขาเนี่ยไหลออกมาบนพื้นดินตรงนี้นะครับ ระหว่างบล็อกและข้างบล็อก ระหว่างตัวบล็อกนะ เพื่อ เพื่อให้เส้นใยเรามีอาหารใช้นะ แล้วก็ เส้นใยที่ เจริญขึ้นไปบนบล็อกเนี่ยเขาก็จะแทงรากเข้าไปในบล็อกเพื่อดึงอาหารออกมาทำให้เห็ดที่เกิดบริเวณรอบนอกหรือบริเวณแปลงบล็อกเนี่ยมีดอกเห็ดที่สวยขึ้นนะครับ นี่คือประโยชน์ของการบ่มบล็อกแล้วก็ ทำให้บล็อกมีความสมบูรณ์มากที่สุด ระวังอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าบล็อกเนี่ยมันเป็น สี่มุมสี่ด้านนะครับ การรดน้ำเนี่ยต้องให้เปียกให้ชื้นอย่างเต็มที่ ถ้าในไส้ของบล็อกเนี่ยมันมีความแห้งนะครับ แล้วเราบ่มเส้นใยไปก็ดีนะครับ หรือตัดใยไปแล้วก็ดีนะ เมื่อเมื่อมีความแห้งแห้งแล้วก็ร้อน มันจะทำให้เกิดราขาวปะทุนะครับ เพราะฉะนั้นในการหว่านเชื้อนะครับ ในการตัดใยควรให้บล็อกชุ่มชื้นอย่างเต็มที่นะครับ ชุ่มชื่นอย่างเต็มที่นะ ทีนี้เดี๋ยวผมก็จะไปหว่านเชื้อนะครับ วิธีหว่านเชื้อนะ แปลงนี้พ่อรดอยู่นะครับ สองแปลงบนนี่ก็คือ ผมทำการ รดอัดลงหน้าบล็อกเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้ว เดี๋ยวเรามาทำการโรยเชื้อกันครับ วิธีการโรยเชื้อนะครับ อ่าเราก็จับเชื้อมา แล้วก็โรยไปตามปกตินี่แหละ ไม่ต้องหนาอะไรมากนะครับ แล้วก็ บนบล็อกปะปลายนะครับนี่ หว่านประมาณนี้ นี่ครับ แปลงนี้ผมจะใช้อยู่ ประมาณหกก้อนนะครับ เชื้อเห็ดฟางหก หกก้อน อ่ะนะ ผมตั้งกล้องก่อนนะ ทีนี้ก็ ทำการหว่านเชื้อไปเลยครับ ถ้าเชื้อดีนะครับ แล้วก็อาหารดีความ ความร้อนดีนะ เขาเดินใยไปเนี่ยนะครับเขาสะสมอาหารได้ไว แล้วก็เดินแบบแข็งแรง ดอกเห็ดเราก็จะสวยต้านทาน พวกราศัตรูเห็ดได้ด้วยนะครับ เชื้อที่หว่านก็เป็นเชื้อเพชรพญาแลของทางฟาร์มนะ เนี่ยครับ หว่านไปแบบนี้เลย หลายท่านเข้าใจผิดว่าเห็ดจะออกบนบล็อกเยอะนะ บางทีก็บอกว่า ทำไมเห็ดไม่เกิดบนบล็อกนะ เห็ดจะเกิดบนบนบล็อกก็ เฉพาะ บริเวณ อ่า ด้านข้างมันเย็นแล้วนะ ผมชอบเกิดบนดินนะครับ ถ้าเกิดบนดินอยู่ยังไม่เกิดบนบล็อกก็แสดงว่า สภาพความร้อนชื้น ความร้อนมันได้อยู่ แต่ถ้าเกิดบนบล็อกเสร็จเรียบร้อย แต่บนดินไม่เกิดแสดงว่าพื้นดินเย็นเกินไปนะครับ แต่ถ้า ทั้งบล็อกทั้งดินมาพร้อมกันออกซึบนะ ก็ แสดงว่าอุณหภูมิใกล้เคียงกันนะครับ หรือแมทช์กันมากที่สุด เห็ดก็จะออกมาพร้อมๆกันนะครับ แล้วแต่คนชอบนะ แต่ก็แล้วแต่ธรรมชาติกำหนดเช่นกันนะครับ ลมแรงนะ ก็ก้มๆหน่อยแล้วกัน แปลงหนึ่งหมดไม่ถึงหกก้อนด้วยซ้ำอะครับ นี่ก็คือหว่านเสร็จเรียบร้อยหนึ่งแปลง เดี๋ยวผมมาหว่านแปลงที่สองก่อนนะ อ่านะครับ หว่านเสร็จเรียบร้อย หนึ่งแปลง แล้วก็เดี๋ยวจะทำการรดน้ำครับ หว่านเสร็จก็ประมาณนี้ครับ นี่ ไม่ได้หนาอะไรครับ เดี๋ยว ทำการรดน้ำต่อไป หลังจาก กบชายผ้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะทำการคลุมฟาง นะ แล้วก็จะทำการรดน้ำครับ เพื่อทำการบ่มเส้นใยสามวัน ก่อนจะมาทำการตัดใยและขึ้นไม้โก่ง ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ใช้ผ้าทุกอย่างกบให้เรียบร้อยห้ามให้อากาศเข้าครับ เพื่อบ่มใย นี่ก็จะใช้ฟางนะครับ ฟางก็เดี๋ยวจะโรยๆ ทับแปลงไปนะ ก็เพื่อพรางแสงนะครับ เห็ดฟางต้องการร้อนชื้นนะครับ ไม่ใช่ร้อนแสงแดด หลายคนสงสัยว่า คลุมผ้ายางทับแบบนี้แล้วบ่มได้ไหม เส้นใยตายนะครับ ถ้าทำแบบนั้นตายนะครับ เรียบร้อยเลย ก็ต้องคลุมฟางครับ รดน้ำอีกทีหนึ่งเพื่อบ่มเส้นใยครับ นี่ครับ หลังจากนั้นก็ทำการคลุมฟาง คลุมฟางเพื่อไม่ให้ แสงแดดกระทบในแปลงของเราครับ แล้วก็ทำการรดน้ำอีกทีหนึ่ง ไม่ให้ฟางปลิวนะครับ